หลักในการเจริญเติบโตของทุเรียนคืออะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ ครับ สวัสดีครับ ผมกฤษณะ พลวงศรี วันนี้ก็มีข้อมูลดีๆสำหรับทุเรียนมือใหม่ แล้วก็ผู้ปลูกทุเรียนไว้ทานเองนะครับ ยังไงก็ฝากช่องทุเรียนปลดหนี้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดกับข้อมูลดีๆในคลิปถัดไปด้วยนะครับ
ครับ หัวใจของการเจริญเติบโตของทุเรียนก็คือระบบรากนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมดินเพื่อที่จะทำให้ระบบรากเขาเจริญ ได้ดีนะครับ แล้วก็รวดเร็วแล้วก็สมบูรณ์นะครับ ผมจึงได้ออกแบบ ทุเรียนในเข่งนะครับ ปลูกในเข่งก่อน นะครับ คือให้เขาแตกแตกยอดลักษณะนี้ก่อนครับ ลักษณะนี้ก่อน แล้วก็เขาจะเป็นเพสลาด แล้วก็จนถึงใบแก่เข้มจนถึงลักษณะแบบนี้ นะครับ ผมก็จะเอาไปปลูกที่ตำแหน่งที่เราต้องการหรือที่ไร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การ ที่ผมทำลักษณะนี้ก็คือว่า ในเข่งนี้ก็จะประกอบไปด้วยดินผสมแกลบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ นะ แล้วก็ผสมฟูรดานนะ ตัดรากขดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อืม ให้เรียบร้อยแล้วก็จากนั้นก็ปลูกเลย ปลูกในเข่งเราเลยนะครับ แล้วก็ให้อยู่ใน ที่ใกล้ตัวที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะฮะ นะครับ เพราะว่า ถ้าไกลตัวเนี่ยมันก็จะ เหมือนจะว่ามีแมลงมีอะไรต่างๆ แล้วก็ดูแลไม่ได้อะไรเงี้ยฮะ เราก็ลดด้วยไตรโคโนมาเรื่อยๆ อย่างเงี้ยนะครับ อืม ทีนี้ไอ้เข่งเนี่ย มันก็จะ มีอากาศเข้าได้ทุกทิศทุกทางเนาะ ยกเว้นใต้เนาะ ยกเว้นข้างใต้เนี่ยก็มันก็เข้าไม่ได้ มันระบบรากหากินระบบรากของ ระบบรากอากาศของเขามันซึ่งซึ่งมันมีระบบรากอากาศอยู่ เขาก็จะได้อากาศได้เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจึง จึงได้เจริญเติบโตได้รวดเร็วนะครับ อันนี้แค่สามอาทิตย์เองเขาก็แตกยอดแล้วครับ แตกยอดหนึ่งรอบใบ เอาแค่หนึ่งรอบใบเท่านั้น ทำไมถึงหนึ่งรอบใบเท่านั้น ถ้าเกิดว่าสองรอบใบเนี่ย ผมกลัวนะครับ กลัวอย่างหนึ่งก็คือว่ากลัวรากแก้วที่เขางอกออกมานะครับ มันจะทะลุตรงนี้แล้วจะทำให้เกิดเป็นรากคดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเออปล่อยให้เขา เออ แทงยอดออกมานะครับ แทงยอดออกมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็แก่แล้วก็นั้นก็แสดงว่าเขาก็น่าจะ เออรากแก้วก็คงจะยังไม่ทะลุอะนะครับ ยังไม่ทะลุแล้วก็จะไม่ไม่ไม่ทำให้เกิดรากขด เพราะนั้นถ้าปล่อยไว้สักสองรอบใบเนี่ยมันกลัวว่าเขาจะทะลุไงฮะ นะเขาจะทะลุ ซึ่งมันมีรากแก้วเทียมอยู่ ก็คือรากเทียวแก้วเทียมมันก็จะเป็นสอง สอง สองซีกเงี้ยเหมือนเหมือนรากฟันนะครับ แทงลงไป เพราะว่าตรงตรงเนี้ยอ่าตรงตรงกลางวางมือเนี่ยมันก็จะเป็นรากอะไรนะ อ่าตรงที่เราตัดตัดออกไปเนาะพอตัดออกไปมันก็จะแตกเป็นรากออกเป็นสองแขนงเหมือนเหมือนนิ้วมือผมนะฮะ แทงลงไปข้างล่างครับ แทงลงไปเงี้ยครับ มันก็จะเป็นอยู่ลักษณะอย่างนี้ เอ่อแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารากแก้วเทียมเนาะ ไอ้สองรากแก้วเนี่ย ถ้ามัน ถ้ามันมันมันต้องเกิดแล้วก็มันก็ต้องดิ่งลงนะครับ ดิ่งลง ถ้ามันขดหรือว่ามันก็มันแผ่ไปลักษณะอย่างนี้มันไม่โตครับ มันไม่โตนี่คือปัญหา นี่คือปัญหาในการปลูกทุเรียน เป็นปัญหาหนึ่งเนาะ เอ่อ แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อมันรากแก้วหยั่งลงไม่ได้นะครับ ง่ายหรือรากหากินขยาย ด้านข้าง ออกมาข้างๆไม่ได้ คือหรือได้แต่ว่าช้า ก็จะจะทำให้ทุเรียนเนี่ยแคระแกร็นนะครับ แล้วก็การแตกยอดแตกอะไรก็ไม่เร็ว อันนี้แค่สามอาทิตย์เองเนาะ สามอาทิตย์อันนี้แค่ อันนี้ไล่ๆมาประมาณอาทิตย์กว่าเองครับ แตกยอดละนะ อันนี้ก็จะเริ่มแตก อ่าอันนี้คือ คือเขาพร้อมนะ พร้อมอันนี้ก็จะตามมานะครับ เพราะจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย อืม ก็จะเหมือนกับเม็ดข้าวสารหรืออะไรเงี้ย เนี่ยเริ่มละ เริ่มจะแตกนะครับ นะครับ เพราะ คือเราเราแล้วทำไม เอ่อทำไมถึงบอกว่า ทำไม มาดูที่ยอดอะ อะไรเงี้ย ทั้งทั้งที่คุยเรื่องราก รากกับยอดมันอันเดียวกันนะครับ ถ้ารากงอกก็แสดงว่า เออไม่ใช่ ถ้าเกิดว่ายอดยอดแตกยอดออกมาก็แสดงว่า เอ่อรากเขางอก อ่ารากเขางอก พูดง่ายๆคือเราดูที่ยอดอ่ะ ยอดใบใหม่ นะ อันนี้ก็คือรากเดินละ เริ่มแตกยอด แตกยอดแตกนี่แสดงว่ารากเขาเดินละ เดินลงไปละ เดินลงไปแล้วก็แตกออกมาข้างๆลักษณะเนี้ย จึงไม่สามารถที่จะนำต้นนี้ไปปลูกได้นะครับ อันนี้คือนี่อยากจะให้ทุกคนเข้าใจเนาะ ว่าทำไม ทุเรียนแตกยอดลักษณะนี้แล้วทำไมไม่เอาไปปลูก นะครับ ทำไมรอให้มันเอ่อ ใบแก่ใบเข้มเหมือนลักษณะนี้ก่อนแล้วค่อยเอาไปปลูก เพราะว่า รากเขายังอ่อนแออยู่ ก็คือแตกยอดเมื่อไหร่เขาแตกยะแตกรากเมื่อนั้น นะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องที่สัมพันธ์กัน ไม่เชื่อก็ขุดดูครับ ไม่เชื่อดูขุดดู แต่ว่าผมไม่ขุดดูนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ก็ ขุดดูนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงระยะเวลานี้เขาห้ามกระทบกระเทือนและห้ามเคลื่อนย้ายโดยเด็ดขาดนะครับ อันนี้คือ คือทำไมถึงเขาถึงไม่นิยมเอา เอาต้นทุเรียนที่ ที่แตกยอดลักษณะอย่างเงี้ย เนี้ยนะฮะ อย่างเงี้ย เอาไปปลูกนะครับ อืม ต้องรอให้เป็นลักษณะอย่างนี้ก่อนนะ อย่างเงี้ย เข้มใบเข้มลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ถึงเอาไปปลูกได้นะ ก็เพราะว่ารากเขายังไม่งอกนะครับ ใช่ไหม รากเขายังงอกแล้วก็เป็นรากแก่นะ สมมตินะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ต้องรอให้เขาแตกยากรากใหม่ก่อน อันนี้ยังไม่แตก อันนี้แตกแล้ว แสดงว่ารากเขาเดินละ นะครับ รากเขาเดินละ นั่นก็พร้อมที่จะแตกยอดใหม่นะ นะครับผม แล้วช่วงจังหวะนี้ก็เราก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ย เอ็น ซี ซึ่งเป็นปุ๋ยหรือหนักที่สุดก็เคมีอินทรีย์สักประมาณช้อนเล็กๆนะ ช้อนว่าช้อนชาหรือว่าช้อน เอ่อครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้เอามาโรยๆทุกรอบในนี้หรือไม่ก็ชูรสนะใส่เข้าไป เพราะว่าป้องกันใบพวกนี้จะทิ้งใบมันจะทิ้งใบนะครับ จะทิ้งใบเพราะว่าเอ่ออาหารไม่พอเนี่ยสมมติอาหารไม่พอเขาเนี่ยเขาก็จะทิ้งใบนี้เพื่อที่จะสร้างใบใหม่ก็คือดึงอาหารกลับจากเนี่ยมาถึงยอดนะครับ อันนี้คือลักษณะของต้นทุเรียนที่ เอ่อเขา เขาเริ่มแตกยอดใหม่ขบวนการเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้า ถ้าปุ๋ยไม่พอ เขาก็จะดึงใบเลี้ยง หรือใบแก่เนี่ยนะครับใบแก่ใบหนึ่งใบ ใบแล้วนะใบ ใบหนึ่งใบสองอะไรเงี้ยเขาก็จะดึงแล้วก็จะทิ้งใบมันจะเห็นได้ว่าทุเรียนเนี่ยจะแตกยอดปุ๊บเขาจะทิ้งใบทิ้งอะไรเพราะปุ๋ยเขาไม่พอเงี้ย เนาะอืมเพราะฉะนั้นเราต้องเติมปุ๋ยให้พองั้นเราจึงใส่ปุ๋ยอินทรีย์ทำไมต้องอินทรีย์เคมีหรืออินทรีย์หรือเคมีอินทรีย์ เพราะปุ๋ย วิทยาศาสตร์หรือปุ๋ย เคมีเนี่ยมันจะออกฤทธิ์เร็วมากนะครับ ออกฤทธิ์เร็วปุ๊บเนี่ยพอใส่ไปปุ๊บมันก็จะออกฤทธิ์เร็วบางทีต้นทุเรียน มันแค่กระตุ้นเนี่ยต้นทุเรียนยังไม่ได้กินนะมันมันแวบเดียวอะนะเมื่อแวบเดียวเหมือนเหมือนกับการกระตุ้นพอกระตุ้นเสร็จปุ๊บ เอ่อถ้าเกิดว่าปุ๋ยนั้นมันไม่พอมันก็จะ แค่แตกยอดนะกระตุ้นให้แค่แตกยอดเพราะฉะนั้น เรากระตุ้นอาจจะ ปุ๋ยเคมีเราอาจจะกระตุ้นแค่นั้นหรือไม่ก็ใช้เคมีอินทรีย์กระตุ้นโดยเฉพาะหกสามสามนะครับเวลาเราจะให้แตกยอดเนี่ยใช้หกสามสามใส่เข้าไป นะสักพักหนึ่งเขาก็จะเริ่มเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ จะแตกยอดนะอันนี้ก็คือหมายว่ารากแก้วเขาจะเดินละ รากแก้วเดิน รากฝอยรากหากินเดินนะครับอันนี้คือความหมายแล้วดูดูที่ยอดนะครับดูที่ยอดดูการแตกกิ่งแตกอะไรนี่ก็แสดงว่า เพราะนั้นเวลาเราใส่ปุ๋ยนะก็ใส่แค่ทรงพุ่มใช่ไหมเนี่ยทรงพุ่มนี่คือรากหากินเขาอยู่อยู่บริเวณเนี้ย ทรงพุ่มเนี่ยเนี่ยแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้อันที่ที่อยู่ในไร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่อยู่ในไร่เนี่ยอยู่ในกิ่งเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั่วไปนะครับ เราก็ใส่รอบๆไม่ต้องใส่เยอะครับนิดเดียวครับนิดเดียว นะผมก็ใส่ไปแล้วเมื่อเช้านี้เพราะว่ากลัวเขาใบพวกนี้จะร่วงนะครับ โอเคก็คืออินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ดใส่เข้าไปเลย คือ แรกๆปีหรือสองปีเนี่ยจะเลี้ยงด้วย หนักสุดคือเคมีอินทรีย์นะครับ อย่าไปใช้ ผมผมไม่ไม่ขอแนะนำนะครับถ้าใครจะใส่ก็ใส่ไปนะครับแต่ว่าผมไม่ขอแนะนำ ผมให้หนักแค่เคมีอินทรีย์ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีอย่าอย่าเลยครับมันอันตรายเนาะ บางทีเราโดนทุเรียนเราสวยๆแล้วเราใส่เกินไปมากไปเนี่ยใบร่วงหมดอย่างเงี้ยตาย มันก็ตายไปมันก็เสียดายกว่าจะอะไรนะกว่าจะปลูกได้อะไรเงี้ยมันก็ใช้เวลานะครับ โอเคเนาะอันนี้คือ เอ่ออยากจะมาพูดถึงในเรื่องของ ระบบรากนะครับทุเรียนต้องระบบรากดีสมบูรณ์แข็งแรง แล้วทุกอย่างมันจะดีหมดครับ เนาะ ทุกอย่างก็จะโฟหมดอันนี้คือผมจะออกแบบคือทำไมเราต้องใช้เข่งก็เพราะว่า เออมันมีระบบรากอากาศดูแล้วก็ ทุเรียนชอบชื้นแต่ไม่แฉะอย่างเงี้ยเวลาเรารดน้ำไปมันก็จะไม่ขังไม่อะไรมันก็จะอยู่ชื้น อันนั้นทุเรียนชอบนะครับอืมทุเรียนชอบแต่ว่าถ้าเกิดว่า เออ ไปปลูกบนพื้นเลยแต่มันก็ชื้นอยู่ตลอดเวลาแต่การระบายน้ำไม่ดีเนี่ยก็มันก็จะ เอ่อไม่ค่อยเจริญเติบโตเนาะมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะมันก็ไม่ค่อยจะแตกยอดลักษณะอย่างนี้แหละนะ อันนี้คืออยากจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะ โอเคนะครับวันนี้ก็จะเยอะไปแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอยุติในการ เอ่อ พูดถึงระบบรากทุเรียนนะต้องต้องมั่นใจให้ดีเนาะให้ดีแล้วก็สมบูรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นรากฝอยเดินดีไหมรากแก้วลงดีไหม นะสองอย่างเนี่ยรากฝอยรากหากินเดินดีไหมรากอากาศได้อากาศได้สมบูรณ์ดีไหมอะไรเงี้ยระบบรากดีปุ๊บ ทุกอย่างดีหมดครับทุกอย่างดีหมดเนาะ เพราะนั้นระบบรากต้องสำคัญที่สุดนะครับถ้าระบบรากเสียปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันจะ เอ่อการใส่ปุ๋ยการดีเทคปุ๋ยหรืออะไรเข้าไปมันก็ไม่ได้นะครับ การจัดการต่อไปมันก็ไม่ได้มันก็จะเหลืองแล้วก็เป็นโรคนู่นโรคนี่อะไรอีกนะเยอะแยะ นะครับเพราะนั้น มันจุดที่สำคัญก็คือนี่แหละเนี่ยระบบรากครับระบบรากดีเนี่ยโอ้สบายมากครับ ยังไงก็ขอ สุดท้ายนี้ก็จะขอให้ ฝากช่องทุเรียนปลดหนี้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดกับข้อมูลดีๆในคลิปถัดไปด้วยนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผมครับครับสวัสดีครับ